สวัสดีครับ พบพ้อกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยครับผม กับช่องระบบเสียง PA ทีมงาน กิตติพงษ์ Music Channel พาพี่พาน้องมากินคือเก่าคือเดิมครับผม มีหยังให้กินแน่เนาะแม่บ้านเนาะ
แกงรวมมิตรเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้มีแกงแหนงหน่อไม้ใส่ยอดมันใส่เห็ดไข่มดแดงค่ะ แซ่บๆ กับน้ำยานางค่ะ มีส้มหมูค่ะ
บักโม่เนาะ ส้มหมูนำ แต่ผมก่อนอื่นขอขอบคุณพี่น้องป้องปายเฮาสู่ผู้สู่คนเนาะ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมยามถามข่าวช่องระบบเสียง PA ขอขอบคุณไว้ ณ โอกาสนี้ ฝากพี่น้องเฮากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะพี่น้อง ว่าเป็นกำลังแรงใจกัน มาพี่น้อง บ้านใกล้บ้านไกลพี่น้อง ประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงเนาะ พี่น้องผู้ที่ไปทำงานอยู่ต่างแดน มาเด้อ กินข้าวกินน้ำนำกัน เมนูมันกะ
แกงรวมมิตร
แกงรวมมิตร หน่อไม้
ใส่หน่อไม้ใส่ยอดมันพี่น้อง
แซ่บๆ กัน ปาดติโต บักรถด่วน ตั้งเสียงโตใหญ่เสียพี่น้อง เมียนมันจักบาทอยู่
ใส่ผักขาพี่น้อง
พี่น้อง
ผักขาอยู่ เอาอ่อนๆ มาใส่
ผักขา
เอาวางไว้ก่อน จมไม่ใช่ เด็ดเอาแต่ยอดอ่อนๆ พี่น้อง มีแขกนำเพิ่นบ่ได้ดอก
พี่น้องเอ้ย กวนกับตัวหนึ่งพี่น้อง ไม่ว่าหัวไหล่ด้วยน้องนะ กินกระหยังกินจักบาท
แหนงหน่อไม้กำลังแตก
โอ้ยพี่น้องเด้อ ผมๆ กัน
โอ้ย ยอดมันก็กำลังงามพี่น้องเอ้ย ไปเงียบแดงปวดหัวอยู่
สุดยอดน้องเนาะ ใส่เห็ดพร้อม
ผู้ใดเคยกินก็สิว่าแซ่บพี่น้อง น้ำยานางข้นๆ
หอม หอม
จักบ่
ครับ แซ่บ โอ้ แต่แซ่บพี่น้อง เนื้อส้มหมูเนาะ ไปบ้านด้วย เด็ดมาก
กินกับกระเทียม
แซ่บ สุดยอดเลยพี่น้อง
เห็ดบด เห็ดขอนอ่อนๆ เนาะ
ไข่มดแดงนำพี่น้อง กรุบกรับกรุบกรุบกรับ
จะกินย่างไปยังนำท่ง มันออกอยู่นำตอพี่น้อง เห็ดบด มาแต่ไส
มันขี้ไก่ซื่อ แบบฝูงบินต่ำมันขี้ไก่เลยเนาะ เข้ากันคักเนาะ คือเนาะ คือ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มา
มันอ่อนอ้วหลวง
ปมๆ กันเถอะมา
ต้นอีหลอกบ่ทันขึ้น
หลอกอีหึ่ง
อีห้อม
อีเหาะอีหึ่ง โอ้ย พี่น้อง แม่บ้าน เบิด
ใส่ผักขาวอ่อนๆ หวดใส่ หวดใส่พี่น้อง อื้อหือ
ป๊าด พี่น้อง
ของดี กรอบอยู่
แม่บ้านนั่นกะ
แนวแซ่บ
เด็ดเลย ทั้งดิบทั้งสุก ไข่มดนะ เต็มเลย หลังกลุ่มเนี่ย
ไข่มด
สดสด ปันมุ่นเหรอ พอก่อน
อยากเจ็บตัว
ปวดเมีย
ฉันคิดว่าตำบักพริกมาให้กัน
ปวดเมียจะค่ำเนาะพี่น้องเนาะ เยอะอีก เขาอยู่
เนี่ย
โอ้โห
อิ่มเลย สุดยอดของความแซ่บเลยพี่น้อง
โอ้ย เหลือเลยครับ สุดยอดเลย ความแซ่บความนัว ไข่อะ
ลูกไส้
อื้อหือ
มันยอมซอยแล้วเว้ย เอา
ออกเยอะมากครับ เดี๋ยวจะ
บ่ได้กินโดน อยู่นำยายได้กินดู
โอ้ย สุดเยี่ยมพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัย เสียงดังไปหน่อยหนึ่ง ครับผมก็จัดว่าเด็ดเนาะพี่น้องเนาะ ก็แซ่บๆเหมือนกันครับผมก็กินเป็นที่เรียบร้อย กินบ่หมดหรอกพี่น้อง หลายแฮง แต่แซ่บมากๆ มีทั้งเห็ด สารพัดแม่บ้านใส่เข้าไป ครับผมก็ขอขอบคุณพี่น้องป้องปายเฮาสู่ผู้ทุกคนเนาะ แวะเข้ามาติดตามรับชมช่องระบบเสียง PA ก็ขอขอบคุณไว้ละโอกาสนี้ ฝากพี่น้องเฮากดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะ EP นี้ก็แซ่บๆกันครับผม ก็ปิดคลิปไปส่ำนี้ครับ พบพ้อกัน EP หน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า